ได้น้ำใหม่พากันขึ้นมาเล่นน้ำครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับ วันนี้ลุงวีจะพามาดูวิธีการ ปล่อยน้ำปลานะครับ เปลี่ยนน้ำปลานะครับ ปลาของเราก็มีอายุ ได้สี่เดือนกับอีกสิบเอ็ดวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ วิธีการเลี้ยงปลาดุกในโอ่งนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูการวิธีการเปลี่ยนน้ำกันนะครับ ไปตามไปดูกันเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ เปลี่ยนน้ำละครับนี่ที่เปลี่ยนน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ที่เปิดน้ำ อืม โอ่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ ครับตอนนี้เราก็ปล่อยน้ำแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับปลา สี่เดือนกับสิบเอ็ดวันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำแล้วครับ
ครับตอนนี้ครับปล่อยน้ำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ เมื่อเช้าให้อาหารก็ไม่กินเลย อากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศหนาว นี่มาดูสิเนี่ยไม่กินอาหารเลยให้แค่นิดเดียว นะครับ ไม่กินทั้งสองโอ่งเลย นะครับ นี่ใครที่เลี้ยงปลาดุกนะครับ เวลา อากาศเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องให้อาหารมันนะครับ ทุกคน เพราะว่าให้มันก็ไม่กินเนี่ย ให้ไปเมื่อเช้าเนี่ยมันก็เหลือลอยเต็มอยู่เลย เปลืองโดยใช้เหตุนะครับ ใครที่เลี้ยงปลา ดุกนะครับ พออากาศเปลี่ยนนี่มันก็จะไม่กินอาหารละครับ นี่เริ่มแห้งแล้ว เริ่มเห็น ตัวปลาแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันมาลุ้นกันปลาสี่เดือนกับอีก สิบเอ็ดวันครับทุกคน อากาศเปลี่ยนสองวันแล้วครับ ปลาไม่กินอาหาร นี่เดี๋ยว เริ่มจะเห็นตัวปลาแล้วครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเอาไป ทำอาหารแล้วล่ะครับทุกคนเพราะว่ามันสี่เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยววันนี้จะ ไปทำอาหาร อีกนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณสี่ตัวห้าตัวโลละครับช่วงนี้ ครับตอนนี้ก็ปล่อยน้ำแห้งหมดแล้วครับนี่เรามาดูตัวปลากันนะครับ สี่เดือนกับสิบเอ็ดวันนะครับนี่ตัวปลา เลี้ยงปลาดุกในโอ่งของเรานะครับเลี้ยงโอ่งละร้อยห้าสิบตัวนี่ดูนะครับนี่สี่เดือนกับอีกสิบเอ็ดวันนะครับทุกคนนี่ นี่มาดูโอ่งนี้ครับ ตัวกำลังสวยเลยดูครับ สี่เดือนกับสิบเอ็ดวัน เลี้ยงโอ่งละร้อยห้าสิบตัวนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันนะครับถ้า น้ำสกปรกน้ำ เริ่มมีกลิ่นก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับจึงเลยจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันนะครับ นะครับตัว เรื่องกำลังงามเลย สี่ตัวโล ห้าตัวโลประมาณนี้ละครับ ก็ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูทุกเจ็ดวันละครับว่าความ เจริญเติบโตของปลาจะขนาดไหนนะครับเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับทุกเจ็ดวันเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแล้วครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูล ในการเลี้ยงปลาดุกในโอ่งนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม ชม คลิป ลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับเลี้ยง ปลาดุกในโอ่งนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวก็จะได้ปล่อยน้ำลงไปคืนนะครับ ดูตัวเป็นยังไงครับ ฝากกดติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตให้ดูทุกเจ็ดวันนะครับเลี้ยงปลาดุกในโอ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ปล่อยน้ำกลับลงไปให้ปลาแล้วนะครับ <coughs> ระบบน้ำของเราก็ใช้ระบบโซล่าเซลล์แล้วครับดูดมาจากบ่อสระธรรมชาติละครับ ตอนนี้แดดแรงน้ำก็เลยไหลแรงเป็นพิเศษเลยดูครับทุกคน ปลาก็ได้น้ำใหม่ก็เริ่มดีใจเล่นน้ำกันแล้วครับ ปลาได้น้ำใหม่ ก็จะดีใจดีอกดีใจขึ้นมาเล่นกับน้ำใหม่กันละครับดูเลยทุกคน ก็สนุกสนานกันละครับขึ้นมาเล่นกับน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำให้ใหม่นะครับ โอ่งนี้ก็พอแล้วน้ำพอแล้วนะครับใส่มากกว่านี้ เดี๋ยวปลาจะโดดออกครับ ลืมติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับเลี้ยงปลาดุกในโอ่งนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ